นะครับเป็นสีเหลืองสดใสอย่าง
นะคะ
background ข้างหลังของเรานี่นะฮะดอกทานตะวันครับ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดลพบุรีครับบรรยากาศการท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันวันหยุดของวันพ่อแห่งชาตินี่นะฮะคึกคักครับเกษตรกรพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการตกแต่งสถานที่จนได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเข้าชมเป็นจำนวนมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะบรรยากาศจะเห็นได้เลยนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ยโหมาถ่ายรูปกันเนี่ยเยอะจริงๆครับบรรยากาศวันหยุดยาวต่อเนื่องติดต่อกัน3วันวันพ่อแห่งชาตินะครับสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดลพบุรีหลายแห่งคึกคักโดยเฉพาะทุ่งทานตะวันบานหลายแปลงปลูกนะครับบริเวณปากทางเข้าวัดเขาจินแลในพื้นที่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเกษตรกรต่างพากันพลิกวิกฤตเป็นโอกาสด้วยการจัด prop และตกแต่งสถานที่บริเวณแปลงปลูกต้นทานตะวันของตนเองซึ่งอยู่ริมถนนเส้นทางสายบ้านนิคมสร้างตนเองมุ่งหน้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ซึ่งมีผู้ใช้รถสัญจรผ่านไปมากันเป็นจำนวนมากโดยผู้ที่เข้าชมทุ่งทานตะวันในแต่ละแปลงครับเจ้าของไร่ได้จัดตกแต่งพื้นที่และมุมถ่ายภาพประกอบกับ prop ต่างๆไว้รองรับนักท่องเที่ยวจำนวนหลายจุดโดยจะเก็บค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาทส่วนเด็กเข้าชมฟรีครับซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่อคิวเข้าชมกันเป็นจำนวนมากอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับประกอบกับช่วงนี้แน่นอนครับอากาศเนี่ยเย็นด้วยนะครับไม่ร้อนคนก็ยิ่งสนใจกันใหญ่เลย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะนอกจากดอกไม้สวยๆที่เห็นในภาพอยู่ตอนนี้นะคะให้ได้ไปถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์ในโซเชียลกันแล้วนะคะ
ครับ
ยังมีเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเมล็ดทานตะวันแปรรูปนะคะของที่ระลึกและอาหารการกินด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เขาก็มีไว้สำหรับคอยบริการให้กับนักท่องเที่ยวในราคากันเองค่ะซึ่งก็ช่วยสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับท้องถิ่นแล้วก็สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งด้วย
ครับผมก็
ไปทันไหมคะตอนนี้
ไปท่องเที่ยวกันได้นะน่าจะทันอยู่นะเพราะว่า นอกจากลพบุรีแล้วเนี่ย
อา
ข้างเคียงกันอะตาคีนครสวรรค์ก็
อ๋อ ค่ะ
มีการปลูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวหลังจากทานตะวันเขาจะปลูกสลับกันไปมีปอเทืองมี่ทานตะวันเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ ใช อา
แล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนจะไปนิยมถ่ายรูปกันช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากไปท่องเที่ยวกันครับในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง
เยอะแยะ เดี๋ยวจะหยุดยาวอีกแล้วนะปลายสัปดาห์นี้ไปได้นะคะแต่ขอนิดหนึ่งไปแล้วก็อย่าไปเด็ดไปหักไปจับของเขานะจะได้มีเผื่อคนหลังๆมาถ่ายรูปนะคะ
ถูกต้อง ไปเลยฮะ ครับผม ที่สำคัญที่สุดแล้วเนี่ยก็คือมาตรการในตอนนี้ครับเรายังอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดโควิด -19 ป้องกันตนเองแบบครอบจักรวาลนะครับสวมใส่หน้ากากอนามัย
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
ล้างมือบ่อยๆด้วยนะครับ